บาร์แปดห้าสี่สิบ มันก็ได้ประมาณสักสามสิบห้าถึงสี่สิบบาร์นั่นแหละแรงดันสูงมันก็ใช้ได้แค่นั้นแต่ถ้าเราต้องการใช้แรงดันสูงมากกว่าสี่สิบบาร์ปุ๊บเราต้องเร่งตรงนี้ให้มันมากกว่าแปดบาร์ขึ้นไปซึ่งตอนนี้ทำให้คนถือสายหัวฉีดมันถือไม่ไหวแล้วก็ต้องดูสองเกจนี้พร้อมๆกันนะครับ เวลาไปดูดน้ำจากภายนอกเข็มจะตกฝั่งนี้ เวลาเราต่อสายที่มีแรงดันเข้ามาตรงนี้ เข็มก็จะตกฝั่งนี้ตัวนี้เขาเรียก compound gauge ก็คือไปได้ทั้งซ้ายและขวา ถ้าเป็นเกจแรงดูดหมายถึงเราดูดเอาอากาศดูดน้ำออกจากในปั๊มเกจต้องตกมาทางซ้ายแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราดันน้ำเข้ามาปุ๊บเกจต้องมาทางขวาเพราะเกจตัวเนี้ยมันจับค่าแรงดันที่ชุดแถวๆเนี้ย เขาเรียกทางสูบ นะมันจะจับ มันจะมีเนี่ยต่อเข้ามาตรงวาล์วตรงนี้เลยเขาเรียกวาล์วทางอ่าเขาเรียกทางสูบนะ แต่เกจแรงดันปกติกับแรงดันสูงเนี่ยมันจะไปต่อที่ด้านหลัง ทางออกเวลาน้ำออกจากปั๊มมาแล้ว แล้วก็แรงดันสูงไงก็ไปต่อจากทางออกของปั๊มแรงดันสูง ก็จะแสดงแรงดันที่ออกมาจากปั๊มนั้นๆนะครับสองตัวนี้ เกจตัวนี้รอบของใบพัดที่หมุน มากกว่ารอบของเครื่องยนต์ถ้าเกิดว่าเราใช้ ถ้าเราใช้ตัวเกียร์หกนะมันเป็นอัตราหนึ่งต่อหนึ่งเครื่องยนต์หมุนรอบหนึ่ง อ่าหน้าเกียร์หน้าเกียร์ พี ที โอ เราก็หมุนรอบหนึ่งแต่ท้าย พี ที โอ เราเนี่ยมันจะหมุนไป หนึ่งจุดสี่ รอบ เพราะเนี่ยถ้าเราใช้รอบเครื่องยนต์พันรอบ จากด้านหน้านะเราดูที่มาตรวัดตัวรถเนี่ยพันหนึ่ง ข้างหลังเนี่ยต้องอยู่ประมาณพันสี่หรือพันห้าเพราะมันถูกทดขึ้นมาให้ใบพัดหมุนเร็วขึ้น นะครับเหมือนกันนะครับถ้าเราไปถึง สามพัน ปุ๊บเนี่ยข้างหน้าน่าอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับก็ดูตรงนั้น ตัวเลขตรงกลางเนี่ยสีดำๆตรงนี้ เป็นตัวเลขชั่วโมงการใช้งานของปั๊ม ใบพัดเริ่มหมุนเริ่มเข้า พี ที โอ ตัวเลขนี้จะเริ่มนับ เริ่มนับไปตอนนี้มันอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง หมายถึงว่าเราใช้มาสองชั่วโมง จุดหนึ่งนี่คือหกนาที เพราะถ้าจุดศูนย์ใช่ไหมอ่าถ้าถ้าครบอ่าถ้า อ่าถ้าถ้าถึงเก้าอ่ะเก้าหก อ่ามันอ่าหนึ่งอ่ะ เลขจุดทศนิยมหนึ่งเนี่ยมันเท่ากับหกนาทีตอนนี้ใช้มาสองชั่วโมงกับอีกหกนาทีแล้ว นะครับ ตรงนี้มีความสำคัญยังไงครับเลขตัวนี้